ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านหนองครก หมู่ที่ 8 ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองครก ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มีคุณธรรม ทำสิ่งดีงาม เดินตามหลักความพอเพียง บ้านหนองครก มีพื้นที่ทั้งหมด 2,200 ไร่ มีระยะห่างจากอำเภอประมาณ 15 กิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับหมู่ที่ 7 บ้านหนองปรือ ตำบลหนองปรือ ทิศใต้ติดต่อกับหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 4 ตำบลท่างิ้ว อำเภอห้วยยอด ทิศตะวันตกติดต่อกับหมู่ที่ 1 บ้านคลองมวล ตำบลหนองปรือ และทิศตะวันออกติดต่อกับหมู่ที่ 2 บ้านน้ำปลิว ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ปัจจุบันมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 124 ครัวเรือน มีจำนวนประชากร 415 คน แบ่งเป็นประชากรเพศชาย 203 คน และประชากรเพศหญิง 212 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างและเกษตรกรชาวสวนยางพารา มีคณะกรรมการหมู่บ้านในการร่วมกันบริหารจัดการ ทั้งสิ้น 16 คน นำโดย นายสุวัฒนาทอง ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองครก ซึ่งเป็นผู้นำยุคใหม่ มีความมุ่งมั่น และขับเคลื่อนกิจกรรมในการพัฒนา การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองครก หมู่ที่ 8 ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง หมู่บ้านของเรามีการส่งเสริมให้ประชาชนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นวิถีชีวิต โดยเน้นหลัก3สร้าง สร้างที่ 1 สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยประชาชนทุกครัวเรือนมีกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยการปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงพืชผักสวนครัว และยังมีการเลี้ยงสัตว์ เช่น เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา และยังมีการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เพื่อเพิ่มช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่ง 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ทางคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกับประชาชน ได้มีการบริหารคัดแยกขยะให้ถูกวิธี และกำจัดอย่างถูกวิธี โดยขยะที่ย่อยสลายได้ทางพี่น้องบ้านหนองครกจะนำไปทำเป็นปุ๋ยเพื่อลดรายจ่ายให้กับครัวเรือน สร้างที่ 3 สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประชาชนในหมู่บ้านมีการปฏิบัติศาสนกิจเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ และยังมีการร่วมกิจกรรมของจิตอาสาอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งเป็นประจำ และประชาชนบ้านหนองครกยังมีการส่งเสริมด้านสุขภาพ ทุกตอนเย็นที่ศาลาอเนกประสงค์จะมีการออกกำลังกายกันเป็นหมู่คณะ และในสามสร้างนี้เองทำให้พี่น้องชาวหนองครกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเห็นได้จากข้อมูลจปฐ.ที่มีจำนวนครัวเรือนตกเกณฑ์ลดน้อยลง เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในงานกำจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ก็จุดเริ่มต้นของผมนี่ก็คือผมนี่ก็ทำเกษตรผสมผสานเลยนะครับ กิจกรรมครับก็มี เลี้ยงแพะคือเป็นที่มาของคือของที่นี้ก่อนนะครับเลี้ยงแพะอะไรก็ดีหลังก็ โครงการที่ต้องก็คือผึ้งนะครับผึ้งนี่ก็ผมทำมาเลี้ยงมา ประมาณ20 กว่าปีเลยครับ ตัวนี้คือประสบความสำเร็จนะครับตัวนี้ครับผึ้งเลยก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับเลี้ยงปลาครับมีกบ แล้วก็มีเตาถ่านครับ แล้วก็ ทำ นำต้มควันไม้ ก็ทำอยู่ครับแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนนะครับแต่ว่า มาศึกษาดูงานก็ว่าอยากเรียนรู้เรื่องไรนะครับทีนี้นะครับไม่ว่าด้านพืช ด้านสัตว์นะครับด้านตัวประมงนะครับ สามารถมาติดต่อได้นะครับ
ระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านหนองครกมีการบริหารจัดการชุมชนโดยสมาชิกของครัวเรือน พร้อมกับผู้นำทุกฝ่าย ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ทุกคนตระหนักรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านให้มีความก้าวหน้า มีการใช้ข้อมูลชุมชน ข้อมูลจปฐ.และข้อมูลกชช.2 ค ในการวิเคราะห์ศักยภาพของหมู่บ้าน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนต่างๆ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการใช้แผนชุมชนเพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ และพัฒนาชุมชน โดยเป็นแผนชุมชนที่เกิดจากการมีส่วนร่วม และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านได้ครอบคลุมทุกมิติ มีการใช้ระบบทางภูมิศาสตร์หรือ GIS ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการรวบรวมข้อมูล สถานที่สำคัญ ข้อมูลครัวเรือนต้นแบบ ครัวเรือนโคกหนองนาโมเดล ผู้ประกอบการโอท็อป เพื่อให้ทั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน และสมาชิกได้เข้าถึงข้อมูล และนำไปบูรณาการในการบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบและง่ายยิ่งขึ้น ระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านหนองครกมีกลุ่มอาชีพและผู้ประกอบการที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครก เป็นการรวบรวมน้ำยางสดจากสมาชิก มาแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน การสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่น้ำยางด้วยการแปรรูปน้ำยาง และพัฒนานวัตกรรม ผลผลิตยางพารา เป็นผลิตภัณฑ์หมอนยางพารา ที่นอนยางพารา พนักพิงหลัง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และก่อให้เกิดรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟรัษฎา และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ทำให้สมาชิกในชุมชนบ้านหนองครก มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกกาแฟเสริมในสวนยาง เป็นอาชีพเสริม นอกจากนี้ทางกลุ่มยังถ่ายทอดองค์ความรู้ รวมถึงต้นกล้ากาแฟให้แก่สมาชิกและผู้ที่สนใจ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองครก มีกองทุนชุมชนที่สำคัญได้แก่ กองทุนสวนปาล์มของหมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ รวมถึงกองทุนหมู่บ้านบ้านหนองครก ที่มีการส่งเสริม มีการใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการกองทุน ยังมีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่สมาชิก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์ให้กับผู้ด้อยโอกาส การจัดกิจกรรมเชื่อมสัมพันธไมตรี การร่วมกันรณรงค์กิจกรรมต่างๆในหมู่บ้าน การดูแลกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ใส่ใจกันอย่างใกล้ชิดในยามประสบปัญหา ผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านหนองครก มีค่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 82.10 เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข และคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านหนองครก ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านเศรษฐกิจชุมชน จึงร่วมกับคณะกรรมการกองทุนสวนยางบ้านหนองครก สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพารา ในการผลิตเสาหลักนำทางยางพารา ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น